3 เทคนิคลดค่า ad ลง 30% ง่ายๆ ด้วย 3 สิ่งนี้ไปฟังกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ให้เราทำการปิด ad ตัวที่แพงเนี่ยให้ทัน สมมติว่าเรายิง ad โฆษณาใช่ไหมครับ ต้นทุนซื้อสูงสุดที่เรารับได้ สมมติว่ามันอยู่ที่ 250 บาท ถ้า ad ตัวไหนที่มันเกิน 250 บาทเนี่ยให้เราทำการปิดให้ทันครับ เพราะถ้าเราปิดไม่ทันเนี่ยเราจะต้องขาดทุนจากการที่ปล่อยให้ ad ตัวนั้นเนี่ยยังทำงานอยู่นั่นเอง ข้อที่ 2 ครับให้เราทำการลดงบประมาณลงครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะทำการลดงบประมาณลงมากันประมาณ 20%ทุกๆ 12 ชั่วโมงนะ ดังนั้นเทคนิคตัวนี้เนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เราสามารถปรับลดงบประมาณตรงนี้ได้ด้วยเช่นกัน และข้อที่ 3 ครับระมัดระวังอย่าเปิด ad ตัวที่มันเคยแพงไปแล้วเนี่ยให้กลับมาทำงานอีก แบบนี้ก็จะทำให้กำไรของเราเนี่ยสูงขึ้นแน่นอนนะครับ คราวนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะสามสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันไม่เห็นยากเลย จริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่พื้นฐานมากๆเลย แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เพราะเวลาเรายิง ad กันจริงๆเนี่ยหลายคนจะรู้ว่าเราไม่ได้ยิงด้วย 1 แคมเปญเราไม่ได้ยิงด้วย 1 ชุดโฆษณา หรือเราไม่ได้ยิงแค่1คอนเทนต์เรายิงหลายชุดโฆษณา เรายิงหลายแคมเปญเรายิงหลายคอนเทนต์ดังนั้นเวลามันเจอเหตุการณ์ที่เราพบว่าต้นทุนมันแพงเนี่ยบางทีอ่ะมันเยอะจนเราไม่สามารถปิดให้ทันได้ ดังนั้นคำตอบสำหรับเรื่องนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าปัจจุบันนี้มันมีตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า AI Robot หรือหุ่นยนต์ในการยิงโฆษณานะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันจะช่วยปิด ad ในตัวที่ทำให้เราอ่ะขาดทุน และมันจะช่วยลดงบประมาณลงนะครับในตัวที่มันเริ่มที่จะกำไรไม่ค่อยดีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ตัว AI Robot เนี่ยเปรียบเสมือนกับเรามีพนักงานที่คอยมานั่งเฝ้า ad ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับการขาดทุนเนี่ยแทบจะปิดไปเลยกับการยิง ad นะครับดังนั้นใครสนใจนะครับลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมมีคอร์สที่สอนเกี่ยวกับการใช้ AI Robot หรือหุ่นยนต์ในการยิงโฆษณา มั่นใจนะครับว่าค่าโฆษณาของคุณจะลดลงอย่างน้อย 20%นะครับกำไรจะมากขึ้นประมาณ 30%ใครสนใจทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ